อันนี้น้องเขากำลังห่อใบบัวนะครับ กำลังห่อเข้าไป ห่อน้องคนนี้ใส่ข้าวนะครับตอนนี้น้องคนนี้ใส่หน้า ยิ้มค่ะยิ้ม ยิ้มค่ะอ๋อ
ข้าวห่อใบบัวค่ะดูก่อนได้นะคะ มีหลายหน้าให้เลือกค่ะ ดูก่อนได้นะคะ สั่งได้นะคะพี่
เครื่องนะครับไข่นะครับเห็ดนะครับ ลูกบัวนะครับกุนเชียง หมูนะครับ
ห่อหนึ่งนะคะ
ไก่นะครับแล้วก็หมูแดงนะครับ ใส่เข้าไปนะครับใส่พร้อมแล้วข้าวก็ใส่นะครับใส่ข้าวห่อนะครับ ใส่ห่อปุ๊บ เรียบร้อยแล้วครับ
ใส่ตู้เย็นก็หลายวัน ถ้าเกิดว่าเย็นนี้วันนี้ได้ถึง4 ทุ่มค่ะพี่30ค่ะ ข้าวห่อใบบัวค่ะ ดูก่อนได้นะคะ มีหลายหน้าให้เลือกค่ะ70 บาทสั่งไว้ก่อนได้นะคะ ไม่เกิน10 นาทีหรอกค่ะแป๊บเดียวค่ะ
น้องก็เอาข้าวโปะเข้าไปครับ ข้าวโปะเข้าไปห่อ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 ปุ๊บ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 นี่ครับนี่ดูการห่อครับปุ๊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 บ ปุ๊บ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  ไม้เสียบปึ๊กจึก จึกจึก ปึ๊บปั๊บเสร็จแล้วครับ เรียบร้อยแล้ว